รูป สิบ องศาแต่น้องบอกว่าวัดเมื่อเช้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเก้าองศาละเลขตัวเดียวแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่าอากาศเย็นมากครับเลขตัวเดียว อุ้มผางกันโอเค เดี๋ยว นี่นี่กล้องก็ถ่าย
ใจแล้วดึงทันนะ
จะมีการขยับขยับ
แล้วเท่ไว้ก่อน
เนี่ย พอหายใจเข้าตัวจะโป่งขึ้นเล็กน้อยนอนยิงนะ นอนอย่างนี้ยิงนอนอย่างนี้ยิง ตีลังกายิง อยากเท่นักเอาเลยผมผมไม่ตีลังกาจะต้องปลดล็อกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันกดค้างหรือครูจะถอดสอนถอดประกอบก่อนหรือให้แยกกลุ่มกันแล้ว สอนไปพร้อมๆกันครับครู แยกกลุ่ม อืม เข้ารูเป๊ะไม่ใช่ครับเห็นไหมข้างหลังมันมีห่วงเนาะ มีรูมีข้างหน้าอยู่เนาะ ไม่ต้องเลยเล็งผ่านสะพานหลังไปแล้วก็เห็นศูนย์หน้าสีแดงเห็นสีแดงไหม
เห็นครับ
เป็น optic optical ศูนย์แดงท่าเป้าตรงนั้นน่ะ เป็นถังน้ำมันเนาะใช่ไหม
ครับ
ไม่แน่ใจอ่ะห้าเป้าอ่ะ ถ้าเป้าปุ๊บผ่านสะพานหลังไปเลยครับตึ้มแล้วก็เบี่ยงตึ้ม ตึ้มตึ้มตึ้มแค่นั้นแหละเสร็จแล้วก็
อย่าเล็งนานนะไอ้
เช็คพอห้านัดเสร็จปุ๊บถ้าไม่ติดขัดอะไรแต่กรณีมีการติดขัดตึ้มแล้วก็ กระสุนมาคาบอยู่อย่างเงี้ย บอก ขออนุญาตครับครูอยู่เฉยๆไม่ต้องวาดปืนครูครับขออนุญาตครับ ครูจะตบพัวทันทีนะครับ
โดนแน่
โดนแน่ๆครับเรียกสติ ครูครับขออนุญาตครับแนวปืนแมงหน้ายกมือได้แต่ว่าแนวปืนแมงหน้าครูครับขออนุญาตครับ ครูเขาจะเข้ามาดูครูก็แค่ดึงอันนี้ออกมันจะหลุดออกมาเลยยิงต่อ คุณก็ตึ้มตึ้มตึ้มต่อ
แล้วก็น้องมาร์คเข้าปุ๊บ
เทคนิคก็คือเราต้อง snap ไว้ให้กับกับไหล่
เออ
นั่งอย่างนี้ดีครับ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยนั่งกับสมาธิอยู่ ยิง ต่อไปต่อไปลักษณะที่หนึ่ง ท่าที่ห้าท่าที่ห้าพลิกตัวไปทางขวา หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบเนี่ยจะหมอ
ปฏิบัติ
โอเค
ๆเหมือนเดิม
ลุกเลย ยิงเลย
ปัง
ยิงเสร็จแล้วลดลดอาวุธลงนะครับ อ่าต่อไป พับเข่าหน้านะครับ พับเข่าหน้า
เอาหน้า
สองนัด
สองนัด
ซ้ายซ้าย
ปังปัง
ยิงเสร็จแล้วลดปืนลง
อย่านั่งซ้อน
หน้าไปนู้นเลยครับหัวไปอยู่ในท่าอะไรครับ ท่าอะไร พับเข่า
สองนัด
ล้มลงไป
ลงไปดิลงไปดิ ล้มเลยพี่ม้วนไอ้ชิบหายเอ้ย
สองนัดยิง
ปังปัง
สองนัดยิง ปฏิบัติ ยังยังยังไม่ยิงพร้อมตามอยู่สองนัด
สองนัด นเรศวรตะวันออกนะ ไปเดี๋ยวรอน้องๆทีมงานเตรียมสนาม แล้วก็เด็กๆกำลังมาครับ ไม่ได้ครับ เซฟ ลั่นไกดังปั้งปั้งปั้งต่อไปเดี๋ยวกระสุนที่มีปัญหาเดี๋ยวให้เอาไปใส่ใหม่ ใส่นัดหนึ่งได้กระสุนมาเนาะครูเช็คก่อนอ่าสมมติครูบาสให้มาห้านัดใส่ ระลึกไว้นะว่าห้านัด เวลาครูบอกสามนัดบรรจุทุกคนก็สามนัดบรรจุ แล้วก็เริ่มเลย เรียบร้อย โชว์แมกกาซีนค้างไว้ แล้วกระบวนการของ เอส เค จะยิงทีละผัดจะเป็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวลูกซองก็จะเป็นอีกแบบเข้าเนี่ย เข้าร่องไหลเลย
ลองลองดู
นอนจัดท่าทางเตรียมยิง
ขาครูเป็นยังไงอุ้ย
อ่าให้ครูช่วยจัดนี่แหละมันจะใช้เวลาหน่อยตอนแรกตอนแรก
ไม่ต้องแบน แบนอีกแล้วเป็นเป็ดแล้วมันเป็นเป็ดแล้ว
ปั๊บเข่าขึ้นปั๊บ
ตอนแรกจะใช้เวลาท่าใหม่ อ่ะ แนวยิงแนวยิงพร้อม เอาใหม่ยังมีคนไม่พร้อมอยู่แนวยิงพร้อม
ยิงพร้อม
ปลดเลื่อน ห้ามไกลยิง ปลดห้ามไกลยิง เล็งตามอย่าลืมเล็งตาม
เล็งถูกแล้วแต่ว่าอย่ารีบ เอออย่ารีบตามเขา
ครับ
อ่า
เอาผัดที่หนึ่งนอนยิงจัดท่าทาง
อ่านอนยิงจากท่าทางทวนด้วย
ชูเสร็จแล้วยกให้ครูดู อ้าว เขาจะพะวง
โหคนนี้ช้ามาก ยิงช้า
พิถีพิถันแต่อาจจะได้
เขียนชื่อ
แนวยิงพร้อม อ้าว ปลดท่ามไกลยิง
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเอาเรื่อยๆ
ใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่เดี๋ยวจะให้ยิงสองนัด
กูเป็นคนชอบเจ็บศอก ลองดูสองนัดนี้ว่าแบบ
อ่ะบรรจุกระสุนห้านัด นอนยิงเลยครับนอนสองคนแรกนอนเลย
นอนนอนนอน
นอนจัดท่าทางพูดด้วย
เพื่อนนอนรอ นอนยิงจัดท่าทาง ต่อไปจะเป็นการยิงห้านัดเก็บคะแนนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งผัดนะ
นับเด้หนึ่งบะนัดบรรโจ
อันนี้เป็นผัดที่หกแล้ว
สองนัดบรรโจนับ
แล้วก็จะเหลือผัด
หนึ่งนัดอ่านไง
อ่า เคยยิงแล้วเนาะตอนนั้นได้เท่าไหร่ยิงเท่าไหร่อ๋อที่ไม่วงไม่ได้ไม่ได้ยิงนี่แหละ
บรร กระสุนสามนัดบรรจุ
อ่าพูดด้วย
เอา ไม่ทันมองกล้องโอ้
แนวยิงพร้อม
สู้ป่ะคนเนี้ย สู้
ตบลูกเลื่อนปลด safe พร้อมยิง
สู้ไหมเนี่ยคนเนี้ย สู้สู้กันหมดเลย โอเคเปล่าเออดีมาก ยิงด้วยใช่ไหม
ยังไม่ได้ยิงค่ะ
อ้าวไม่ได้ยิงเหรอเป็นตากล้องไม่ได้ยิง
ครับผมก็ไม่ได้ยิงครับ
โอ้ครับครับครับ
ยิงด้วยกัน
ไม่ได้ยิงครับ
เดี๋ยวมาอยู่ใกล้น้องโดยเฉพาะเลยเนี่ย โอเค พามาดูผลงานของ เจ้าหน้าที่เรานะครับ คนได้ที่หนึ่งชื่ออะไรนะ
เทียนชัย
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ครับนุ่มครับ
ใช่เหรอ
สี่สิบเจ็ด
อ๋อสี่สิบเจ็ดเออใช่ใช่ใช่สี่สิบเจ็ด เนี่ยยอดเลยอ่ะ โอ้โหแน่นอนจริง โอเคไหมพวกเรายิงปืนแล้วรู้สึกดีไหม
ดีครับ
โอเคอันนี้เป็น เอส เค เนาะ ต่อไปเราได้ยิงลูกซองนะ สนุกนะครับโอเค ไปก็สัมภาษณ์ น้องๆที่เป็นนักเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะลูกซองเป็นไงบ้าง
ที่กูก็บอกไงว่าให้ยิงไว้เขาก็ยิง แล้วก็ค่อยออก
อันตรายนะครับตรงนั้น
ครับ เอาแนว เอาขาเข้าไปถนัดขวาเอาขาซ้ายก้าว พร้อมครูก็บอกพร้อมไหมพร้อม
ใช่ครับตรวจทั้งคู่เลยครับตรงนี้ครับ
เรียกลูก
พร้อม
พร้อม
เรียกลูก
เรียกลูก
เรียกลูก เล็งจัดท่าทาง
เล็งจัดท่าทาง
เล็งจัดท่าทาง ดึงคันล่าง
ดึงคันล่าง
ดึงคันล่าง ปลด safe
ปลด safe
พร้อมยิง
ยิง
ติด
ติดขัดขาครู
safe แก้ไข
แก้ไข ครูครับแล้วก็ยิงเลยครับผม ยิงเลยครับยิงเลย อ่าเดี๋ยวช้าไม่ต้องรีบห้ามไกล อ่าไป
ครับพร้อมครับ
อ่าค่อยๆหมุนขา ดี อ่าเยี่ยม โอเคโอเค safe ก่อน safe ก่อน
ครับ
ห้ามไกลเอาละถ้าพร้อมแล้วยิงเลย เยี่ยม โอ้ใช้ได้เข้า safe ก่อน ห้ามไกลดันกลับมาอ้าว
ไม่ต้องวนมากนะครับสังเกตไหมครับครูเขาดูอยู่ตลอด
เออเลื่อนไป เลี้ยว ต้อง อีกทียังอย่าเพิ่ง
เพราะว่าตั้งแต่ท่าแล้วค่ะตั้งแต่
อ้าวนี่อันนี้ตัวตึง อ้าวโอเคถนัดขวาเนาะก้าวเท้าซ้าย ทิศทางคือเล็ง เล็งหมายด้านนั้นก่อน นะเพราะฉะนั้นควรที่จะเอาขาชี้ไปอย่างนี้อันนี้ขาชี้ไปด้านนี้เกินดูดูกูยืนกูเล็งกูก็จะขาชี้ไปด้านนั้นก่อนแล้วเวลายิงเป้าสองก็เอี้ยวตัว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  อ่าอ่าโอเคดีจัดท่าทางเอาได้ พร้อมนะเรียกลูก อ่า พลัง
น้ำได้ครับดันน้ำได้รอคอยเพื่อน
เยี่ยม กด safe
เหงาแล้วกูหัน
อ่า พร้อมแล้วยิงเลย
ให้แนบให้แนบ
โอเค เยี่ยมเข้าห้ามไกล
งั้น
เอา safe
มีอะไรผิดมั้ง
เสียงอาวุธ
ยิงดีเกินไปครับ
อ๋อหรอจริงๆไป
นู่นสถานีนู้น
ไม่ชอบไม่ชอบ ไป
ตัดเลย เอาหอยนิดเดียว
โอ้เหมือนจะดี
แป๊บนึง
ติดเลย
เยี่ยมเข้าห้ามไกลห้ามไกลก่อน safe safe หันกลับมาเอาแผนที่มัน
แล้วก็โน้มตัวสู้ปืน
สั่งดู
มันจะได้
ตัด
แรง recoil มันจะทำให้เราปืนมันจะไม่ติดขัดส่วนหนึ่ง
อะไรข้างไหนครับ
ยกเว้นกระสุนมีปัญหานะครับ
ตัวโน้มไปข้างล่าง
ไม่ต้องดันมาก
เยี่ยม
เสียงอาวุธเลย
โอ้โห double tap
เสียงอาวุธ ฝั่งไหน
ครูต้องสัญลักษณ์หน่อยนึงนะคะ
ผมอยู่รุ่นใหม่ครูบอกไปนะอยู่ฝั่งไหน
อ่าใช่ใช่ครับ ดึงดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นดึงเข้าหาตัวดึงเข้าหาตัวเออ
เล็งจากท่าทาง กด safe พร้อมยิง
เยี่ยมเข้าห้ามไกล
เกือบแล้วเกือบจะโดนไม่หมุนเท้าแล้วดีนะหมุนเท้าก่อน
เยี่ยมเยี่ยม เอา safe ก่อน safe safe ครับ safe
เราก็ลื่นเริงดูด้วยดูด้วยทั้งก็ผิดตัว
เออลืมโทษ โทษที ลืม <laughs> เฮ้ย
ทำไมพี่บ้าทำไม
ทีนี้
เพื่อนสั่ง
สลับกันสลับกัน
ในฟิล์มเสียงในฟิล์มเดี๋ยวอีกห้าครั้ง
ดายุ
เสียงในฟิล์มฟังรู้เรื่องไหม
ได้
อ่า ขนาดเท้าขวาเนาะ
ด่าครูบอกว่าไม่รู้
เท้าซ้ายก้าวเข้าไป จัดท่าทาง หมายหน้าไปด้านนู้นก่อน
เอาเชิญ รอรอรอ
เยี่ยม
วัน
เฮ้ยอ้าว
หาคุกอ่าไปยืนระหว่างครูกล้วยครูกมล
เอาทำยังไงต่อ safe เนาะ
รอไปยืน
ไม่รู้เหมือนกันกูพูดเจ็บคอแล้ว
รอไว้ คอยไว้
เอาเลยตามสบาย
ไปต่อไปติดไป ติดไปติดไป
เอามา เดี๋ยวครูโดนลงโทษเอง
เอ
จับเท้าขวาเนาะเอาเท้าซ้ายก้าวเข้าไปอ่าจัดท่าทางครับเล็งเป้าก่อน
โอเครอ
เยี่ยม
เอออย่างนี้นะ
ไป ทำต่อ
ซี่จังซี่
ทำต่อไป เฮ้อ
นะ
บาสไม่ถึงบาส
โอเคพี่ เดี๋ยวให้น้องบาสคุมบ้างไม่ไม่ไม่เป็นไรดีแล้วบาสคุมต่อเลยพี่ได้
ต่อป่ะ
อันนี้แหละ
มาค่ะ โอเค
<laughs> ก็ได้หลายคนแล้วครับทีนี้ก็ให้รุ่นน้องบ้างนะครับให้น้องบาสนะครับน้องบาสสลักพระอ่า เป็นครูรุ่นที่สามนะครับหมวกแดงรุ่นสามมาโชว์บ้างนะครับ อ่า โอเค ไป ไปดูด้านนู้นบ้าง อันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ พร้อมไหมนักเรียน เล่นกับกล้องหน่อยก็ได้นะอย่าตั้งตาเคร่งเครียดเยอะ พร้อมเนาะ มา สุดยอดเลย
ครับพร้อมครับ
เยี่ยมเยี่ยมโอ้สุดยอด ดูสาวๆบ้างครับดูหนุ่มๆเบื่อแล้ว อืมยิ้มหวานเชียว โอ้โห
แลกกับครูเดี๋ยวโดน
ใจละลายเลยนะครับ
แน่ว่าแล้วมึง
โอเค ไหนไปดูชุดนี้บ้างครับไปดูชุดนี้บ้าง ชุดนี้ยิงแล้ว ยังไงบ้างชุดนี้ยิงกันแล้วมีความสุขกันดีไหม
สบายดีครับโอ้มันดีครับมันดีครับครู
โอ้สบายดีครับโอ้ดูดู ไปติดตาม TikTok ของครูได้นะครับ Annop หกสาม A W P หกสาม ปักตะกร้าขายของไว้ข้างในนะไปช่วยกันอุดหนุนหน่อย
ชอบเออชื่ออะไรครับ
Annop หกสาม อ่าโอเคครับด้านนั้น อันอันอันออ่างนอนนอนหนู
นับด้วย
นี่จะเป็นสถานีเรื่องของการบรรจุกระสุนปืน
สอง
ไม่เกเรแล้วครับ ผมจะไม่เกเรแล้วครับ แม่ แม่ เออลุกขึ้น
โอ้เป็นเด็กเกเรเนี่ย โอ้ ก็โอเคนะครับผ่อนคลายครับรีแลกซ์ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ การยิงอีก
อ่าไม่ขยับโอเค
น่าจะไม่ถึงสิบคนแล้ว
ขาไม่ขยับแต่ต้องต้องต้องดูเพราะว่า
โอเค
ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้เรียน
ที่กรณีไม่ safe ไม่เข้าห้ามไกลนะ จริงๆต้องเข้าห้ามไกลนะครับเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
ไป ต้อง safe นะ
เรื่องกฎความปลอดภัยนะสอนเด็กๆเราอยู่ตลอด
ขอโทษครับแม่ไม่ได้นะไม่เอามีคนเดียว
ถ้าเกิดว่ายิงปืนแล้วเนี่ยเราต้องเข้าห้ามไกลทุกครั้งตอนตอนเราเฉียงอาวุธมาส่งครู นะโอเค เราได้นั่งข้างสาวๆด้วยอันนี้หนึ่งคน แล้วก็อันนี้หนึ่งคน อืมน่าไว้ทั้งคู่เลยนะครับ เขาเยอะผมจะได้เกาะกระแสน้องเขาไปด้วย
เหรอ นี่นะครับก็คือ
น้องไม่โจ้แพ้นะครับ
ครูผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาวุธนะครับครูคนนี้นะครับ
เก่งมากครับนักวิชาการป่าไม้ครับ
แล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับคนคนนี้นะครับ
ว่าที่นักวิชาการป่าไม้ข้าราชการ
ไวไฟมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับครูเอกโอ้โห ก็เหลือไม่กี่คนแล้วนะ
ใช่ค่ะ เหลือไม่กี่คนแล้วค่ะ
อันนี้ครูไส้ก็จะทำการแนะนำ แล้วก็ควบคุมเบื้องต้น
ถนัดไหนนะ ถนัดขวาโอเค อ๋อซ้ายไปหมดแล้ว อย่าลืมที่มันมีพลอย เพี้ย ไม่สู้ แล้วกระสุนมันก็ไม่ ไปอืมมันก็จะติด
ชี้ขึ้นฟ้าไว้นะกระบอกเออ
ใช่ ได้
โอเค
พร้อม
อ่าเสร็จแล้ว ชุดไส้ก็จะพาไปยังจุดยิง พาไปส่งที่ครูบาสนะครับ
นี่ครับผม
ครูบาสรับต่อ
เล็งจัดท่าทาง เรียกลูก อืม
แต่ครูบาสมาแล้วให้ครูบาสไปอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อ อันนี้น้องน้องเขาเพิ่งยิงครั้งแรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปแนะนำ
ใช่ปะ อันนี้ยังไม่เคยยิงนะคะเดี๋ยวให้ครูบาสอยู่กับครูบาส
โอเคอ่า
ช่วยกัน
เยี่ยมโอเคครับครูครับเอาเลยเดี๋ยวผมช่วยประกบ
เล็งจัดท่าทาง เรียกลูก มือคันล้าง
เออปล่อยเลยนะอ่า
เล็งจัดท่าทางโน้มตัวมาหน่อยโน้มตัวเยอะ
ไม่ทันแล้ว
กด safe
แต่เคยจับอยู่ใช่ไหม
กด safe เล็งพร้อมยิง
ค่อยๆอ่าหมุนตัวไปนิด ค่อยๆหมุนตัว
โอ้ก็ยิงดีนะไม่เคยยิงมายิง
โน้มโน้มตัวไปข้างหน้าเอออ่าดีทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้า ดีมาก
ใจเย็นรอ
ยังยังอีกลูกไม่แตกหรือเปล่าน่าจะไม่แตกพี่ว่าเอ้าลูกใหม่เลย
เก่าลูกเก่าลูกเก่า
บรรจุกระสุนใหม่
ให้อภัยให้อภัย
เล็งพร้อมยิง
สามนัดหลายนัดแล้วเนี่ย ไม่แตก
เสียงอาวุธ ไปหาผู้ห้อย
ไป
โอเคมีหลายลูกที่ว่าสับไม่แตกนะครับลูกใหม่บางทีสับไม่แตกก็มี
ครูคะคนนี้ก็ยังไม่เคยยิง
อ่าโอเคเชิญ อีกคนนี้ก็ยังไม่เคยยิงเหมือนกัน
เล็งจัดท่าทาง โน้มไปหน่อย โน้มตัว
โน้มตัวไปข้างหน้าครับโน้มโน้มโน้มงอขาข้างนี้อย่าทำขาแข็งโน้มไปข้างหน้าเออดึงขาหลังมาอีกเออให้มันเข้มแข็งหน่อย
โน้มตัวไปข้างหน้า ลูก
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยม ขวา
สวยงาม
สวยงาม
โอ้อันนี้ก็เยี่ยมนะเยี่ยม
เยี่ยมมาก
ไม่เคยยิงแต่ยิงไม่ขาดเลย
กิจกรรมสุดท้ายก็คือเคลียร์ปลอกกระสุนที่เรายิงไปนะครับ มีทั้ง เอช เค แล้วก็กระสุนลูกซอง ลักษณะของ อ่าเป้านะครับที่ว่าเราแขวนอันนี้ไว้ฉีกหมดเลยดูดูไม้ไผ่ โดนลูกซองกระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับ
ตัวเล็กมาอยู่หน้าตัวเล็กมาอยู่หน้า
อย่างเงี้ย
คนนี้
ใกล้เลย
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่
ซี่ก็ได้ซี่เออ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่เดี๋ยวปวดขี้ปวดขี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวขอรูปแบบถอดหมวกครับน่าจะได้ไม่มืด
ต้องมีรางวัลนะเดี๋ยว
โอเค ไปเด็กๆสามสิบห้าคนนะครับเดี๋ยวก็เตรียมไปล้างปืนที่เขตกันไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ นักเรียนจะล้างทำความสะอาดนะถอดประกอบ ไม่ทราบครับ ใครลืมแน่เลย นี่แต่ละกลุ่ม
มันจะกระเด็น
อ่า ล้างทำความสะอาด โอเค ก็ชุดนี้นะอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวครูเปิดให้ไหมเอาไหมครูมีมีดเอาไหม เอาเปิดได้แล้วนะโอเค โอเคเรียบร้อย